สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่านในช่อง YouTube ของเฮาด้วยค่ะ แล้วก็ช่อง Facebook นะคะ ติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องหวยของเรานะคะ หวยเด็ดๆเน้นๆ หวยลาวหวยฮานอย หวยรัฐบาลหวยออมสินนะคะ ที่จะลงให้ แล้วก็พร้อมด้วยหวยมาเลนะคะ ตอนนี้หวยมาเลก็เปิดแล้วนะคะ วันนี้จะลงหวยฮานอย ลงหวยฮานอยด้วยค่ะพี่น้อง เวลา4โมงแลงฮอด5โมงครึ่งเด้อค่ะ หวยฮานอย หวยลาว5โมงถึง6โมงเด้อค่ะ หวยลาว5โมงถึง6โมง แล้วก็มีหวยมาเลนำเด้อค่ะ หวยมาเลหวยดาวโจนนะคะ ที่จะลงในช่อง YouTube ตัวเจาะเน้นๆ เจาะเน้นๆให้กะในช่องกลุ่ม VIP เด้อค่ะ เฟซกุหลาบภูไทนะคะ ทักแชทเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ท่านไหนที่สั่งสบู่เซรั่มหน้าใสนะคะ ของน้ำผึ้งป่า หน้าใสใสเด้อพี่น้อง เซรั่มหน้าใส ขวดบักใจหนึ่ง ขวดใหญ่ค่ะ สั่งซื้อหลอดละ 250 บาท เข้ากลุ่ม VIP ฟรีนะคะ VIP ฟรี เก็บเงินปลายทาง หรือจะโอนก่อนก็ได้นะคะ สั่งได้นะคะ 1 หลอดเข้ากลุ่ม VIP ฟรีนะคะ นี่ค่ะ สบู่หน้าใส เซรั่มหน้าใสนะคะ สั่งได้นะคะ เข้ากลุ่ม VIP ตัวเจาะตัวเน้นอยู่ที่กลุ่ม VIP นะคะ เราลงช่อง YouTube ให้ก็ไม่ได้เจาะไม่ได้เน้นนะคะ แต่ก็ลงตัวเลขตามสูตรนะคะ วิ่งรูดนะคะ ท่านใดที่สนใจ เข้ากลุ่ม VIP ก็สั่งสบู่หน้าใสได้เด้อค่ะ ทำจากน้ำผึ้งป่านะคะ เราเป็นตัวแทนของบริษัทนะคะก็สั่งได้เด้อค่ะ ราคาเหรียญพระกะหมดไปแล้วเด้อค่ะ กะบ่ทันเพิ่นบ่ทันเฮ็ดใหม่เนาะ หลวงพ่อเพิ่นบ่ทันเฮ็ดใหม่เพิ่นเป็นพระธุดงค์ไหมค่ะศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ประมาณ2อาทิตย์นะคะ เหรียญพระเนาะกะสั่งประมาณ2อาทิตย์เด้อค่ะ สั่งไว้ก็ได้ เข้าไปที่ Facebook นะคะ กุหลาบภูไทนะคะ หวยกุหลาบภูไท ช่อง Facebook ของเรากลุ่ม VIP นะคะ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้หวยเด็ดๆเน้นๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ